มารอย ranking the app
Top 10 apps.
มึงอีกแล้วเหรอมา กูคิดถึงมึงมานานแล้วเพื่อนเยอะเขาชื่ออะไรนะแชทแม่นมาบอกกันนะ Lazy lazy bro.
Top 10 apps. Let's see, let's see.
Top 10 app, man.
Come on, come on. Play.
Play what? YouTube, bro. That's YouTube. มันง่ายมากเลยนะข้อเนี้ย Play อะไรวะ
Really good. Let's see.
Discord.
Twitter number 10.
Twitter Instagram
Telegram.
Telegram เลยครับผม เออ รูปมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลีย Telegram กูเนี่ย มึงมาดู Telegram กูไหม
Loading.
Facebook Facebook ไม่พลาดหรอกนะผมบอกเลยจริงๆ Facebook ก็รู้จักกันทั้งโลก
Loading. Floor night.
Fortnite.
Everybody
WhatsApp WhatsApp for sure สมัยก่อน 10 ปีที่แล้วนี่ใช้ตลอด
knows. Telephone.
Telephone เออครับที่มึงอัดคลิปอยู่อันนั้นนะครับ Telephone
Number 3.
TikTok นี่เขียนแล้วนะ อันนี้เขียนแล้วนะ อันนี้คือถ้าผิด กูจะไม่ทำละ react คลิปมึงเนี่ย
TikTok.
ติ๊กตักเออก็แต่ว่ายังมันส่งได้อยู่มันส่ง <laughs> ทุกคนเดี๋ยวมาอยู่ให้มันหน่อยดิ
The candies number 1. Of course.
X
XXX. Number 8. Let's
Snapchat นี่ ผมความรู้ได้เหมือนกัน
see. Ghost.
ไอ้วอกกูเคารพกูมันผู้พัน
กดเออ <laughs> กูตดใส่แม่งเลย อุ้ย ไปเรื่อย <laughs> Subscribe.